ธรรมเนียมนุ่งผ้าห่มสบายสีสด ทัดดอกไม้แต่งหน้าประดับกายเจ้านาคให้งามเป็นพิเศษด้วยสิ่งมีค่า หรือที่นิยามว่าแต่งสวยก่อนบวช อยู่กับคนเชื้อสายมอญในบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี จนเป็นบรรยากาศคุ้นเคยเมื่อถึงงานบวช หากในคราวนี้เป็นงานบวชหมู่ที่มีนาค7 คน รวมผู้มีศรัทธาจากสิงคโปร์และมาเลเซียเดินทางมาร่วมบวชแบบมอญ ซึ่งเจ้าภาพมอบหน้าที่แต่งตัวให้กับญาติฝ่ายหญิง บนศาลาวัดใหญ่นครชุม เพื่อให้สวยงามและพร้อมที่สุดในชุดวันลาบวช เพราะตามธรรมเนียมของวันนี้ นาคต้องขี่ม้าไปในหมู่บ้าน มีปลายทางอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อช้างพันธุ์ ซึ่งเป็นห้อยประจุเจินงิ่ม หรือศาลโบราณประจำหมู่บ้านที่ชุมชนให้ความเคารพ ตลอดทางไปมีเสียงประโคมของดนตรีปี่กลอง ตั้งแต่ออกจากวัด ให้ญาติมิตรผู้มาร่วมบุญได้ฟ้อนฉลองศรัทธา ซึ่งการขี่ม้าของนาคมีความหมายถึงม้ากันทกะ ครั้งพุทธกาลในตำนานว่าเป็นเทวดาแปลงกายมาพาเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกป่าก่อนทรงผนวด
สุกดิบใหญ่นี่ก็พอตอนบ่ายจะทำอะไรก็ไปขมาญาติผู้ใหญ่ หรือไปขมาศาลประจำหมู่บ้าน ที่คนเราจะไปก็คือมันอยู่ที่ไหนก็จะต้องมาที่ศาลนี้ศาลเจ้าพ่อช้างพันธุ์คือเป็นศาลประจำหมู่บ้านอันนี้ในความหมายของการแต่งตัว คนมอญนี่เขานับถือพุทธศาสนาเนาะมายึดเหนี่ยวกันมานานแล้วก็ การยึดโยงนัยยะของเรื่องของ เจ้าชายสิทธัตถะเรื่องของพระพุทธเจ้าเรื่องของตปุสะเรื่องพระเกศาธาตุอะไรเนี้ยมันเลยเป็น เหมือนหัวใจเขา พอนึกภาพว่าอ๋อสวยเหมือนนาคมอญพอสวยเหมือนนาคมอญมันไม่ใช่ผู้หญิง มันเป็นนาค การนุ่งก็นุ่งเลียนแบบพระ นุ่งจับจีบหน้านางแล้วก็พับ ชายที่เหลือเข้ามาคาดเข็มขัดนาคบอกให้รู้ว่าเขาเป็นนาค
มีอะไรบ้างที่แม่ทำ
มีผ้าใหม่สบายใหม่ แล้วก็ปักผ้าสีใหม่ผ้าพาดบ่าครับผม
แต่งตัวกันหลายรอบไหมกว่าที่จะแบบ
หลายรอบเลยครับ
หลายรอบกี่วันคะเวลาบวช
สองวัน
2 วันแล้วพรุ่งนี้มีพิธีอะไร
พรุ่งนี้ตอนเช้าเช้ามืด ตี 5จะแห่ย่ำน้ำค้างแห่นาคย่ำน้ำค้าง แล้วก็พอนาคเข้ามาที่พระรามพิธีก็จะ ใส่บาตรเช้า
ธรรมเนียมมอญแต่ เดิมมานะคะ เวลาที่มีงานบวชนาคในค่ำคืนก่อนที่จะถึงพิธีย่ำน้ำค้างยามเช้า ก็จะพานาคชมลิเกกันแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งที่ชุมชนมอญนครชุมในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ถ้ามีโอกาสก็จะรักษาไว้ก็จะเห็นนาคนะคะแต่งตัวสวยงามอยู่กับชฎาด้วยค่ะ
ยามรุ่งของวันบวชนับเป็นยามดีที่เจ้านาคทั้งหมดจะต้องแต่งกายนุ่งผ้าจีบหน้านาง สวมเสื้อคลุมสีขาวทับ ห่มสบายไขว้ สวมกำไลข้อมือข้อเท้า รวมถึงชฎา ตามคติว่าเป็นการเลียนแบบเครื่องทรงเทวดาหรือกษัตริย์ เพื่อเข้าสู่พิธีย่ำน้ำค้าง เพราะในระหว่างเหยียบย่างไป จะเป็นช่วงเวลาให้เจ้านาคปลงกรรมฐาน หรือพิจารณาถึงการไม่ยึดติดทรัพย์สมบัติและความงาม ก่อนจะเข้าสู่พิธีทำขวัญนาค ซึ่งในความเชื่อมอญจะต้องเตรียมขนมปั้นจากแป้งข้าวเหนียวและน้ำตาลเป็นรูปแหวนกำไลหรือเครื่องประดับ ไว้ทำพิธีบาฮมะหรือการเรียกขวัญนาค โดยใช้ชุบาฮมะหรือไม้ทำขวัญหย่อนแหวนลงในมือนาคจนครบ10 ครั้ง เท่ากับจำนวนขวัญของผู้ชายที่มี10 ขวัญในความเชื่อมอญและเป็นสัญลักษณ์ของการรับสิ่งอันเป็นมงคล
เดินย่ำน้ำค้างก็เหมือนเอาให้เทพเทวารู้ว่า วันนี้มีงานบวชตอนเช้านะ ต้องแต่งชุดเทวดาให้เขา แล้วก็ย่ำน้ำค้างเสร็จแล้วก็สมบูรณ์เนี่ยกลับมาก็ไปนั่งที่ ธรรมะเนี่ย เดี๋ยวได้ฟังพระสวดเขาทำขวัญนาค กับเครื่องเหล่านี้คือเครื่องโบราณนะคะ ทอดขนมทอด เหมือนไหว้ผีมอญน่ะขนมทอดหลายอย่างเนี่ยเขารวมกันเนี่ย เหมือนกันเลย ให้บรรพบุรุษรับรู้อะค่ะ
我毋捌看过。
เขาไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน หรือไทซิ่ง
这头一摆看著按款问题，啊，看到我的囝做了，阮真欢喜。
อือฮึ
สองสามีภรรยาที่มีเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนเดินทางจากมาเลเซียมายังประเทศไทย เผยความในใจว่าไม่เคยเห็นธรรมเนียมบวชเช่นนี้มาก่อน รู้สึกตื่นเต้นและยินดีที่ลูกชายคนที่6ของตัวเองได้มาบวชในราชบุรี เนื่องจากมีอายุครบบวชแล้วและมีศรัทธากับพระพุทธศาสนา
伊无有心来，伊无艰苦。
เขาบอกถ้ามีใจแล้วไม่ลำบาก
ไม่ยากใช่ไหม
กอไหลหวดเล่าถึงประสบการณ์ที่เคยมาบวชในวัดใหญ่นครชุมเมื่อปีก่อน เพราะเป็นศิษย์ของวิริยะจูเจริญ อาจารย์ช่างสักยันต์ที่ไปพำนักในมาเลเซียหลายสิบปี ซึ่งครั้งนั้นตนมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า และต้องการบวชในพระศาสนาที่ราชบุรี จึงขอมาบวชและเรียนรู้วัฒนธรรมแบบมอญที่นี่ เมื่ออาจารย์บวชลูกชายพร้อมกับลูกศิษย์คนอื่นๆ จึงอยากติดตามมาอีกครั้ง ตามความเชื่อของมอญจะใช้แหวนในพิธีทำขวัญ3ครั้ง คือในงานโกนจุกวัยเด็ก ทำขวัญนาควัยบวชเรียน และทำขวัญงานมงคลสมรสในการครองเรือน และถือคติว่าขนมที่ปั้นเป็นเครื่องประดับ สร้อยสังวาล จนถึงแหวนพลอยแดง แสดงความหมายถึงการสละทรัพย์สิน พร้อมสู่เส้นทางธรรม ดังปรากฏในเอกสารใบลาน บันทึกถึงการบวชว่าเป็นการทำให้ผู้บวชได้มีความรู้ โดยการแสดงออกทางความเชื่อ มักอิงกับพุทธประวัติ หรือจำลองภาพของการศึกษาพุทธประวัติและศรัทธา มาเล่าผ่านพิธีบวชนาคมอญ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน